สวัสดีครับ พบกับ ลิเวอร์พูลฟีเวอร์ Channel อัปเดตข่าวหงส์ก่อนฉะเรอัลมาดริดคืนนี้ ลิเวอร์พูลเนี่ยมีข่าวร้ายเลย คืออย่างนี้ อาร์เนอร์ สล็อต โค้ชหงส์แดงออกมาแถลงข่าวบอกว่า สาม ตัวหลักของเราคือฟริมปง อีซัค และก็อลิซงเนี่ยยังเจ็บอยู่ลงสนามไม่ได้นะ สรุปสถานการณ์นักเตะที่บาดเจ็บตอนนี้เนี่ยฟริมปงบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขา อลิซงเนี่ยเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาเช่นกัน อเล็กซานเดอร์เนี่ยเจ็บขาหนีบ กระทบเกมไหนบ้าง เกมเจอเรอัลมาดริดในยูฟ่าในคืนนี้แหละ ทั้งสามคนเนี่ยหมดสิทธิ์ลงแน่นอน เกมเยือนแมนซิตี้เนี่ย ฟริมปงกับอลิซงเนี่ยยังลงไม่ได้แน่นอนจนกว่าจะพ้นช่วงเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายนไปเลย ส่วนอีซัคเนี่ยต้องลุ้นหนักมาก โค้ชบอกว่ายังซ้อมกับทีมไม่ได้เลย แต่ก็ยังหวังว่าเขาเนี่ยอาจจะฟิตทันมาช่วยทีมในเกมนี้ได้บ้าง สรุปคือเกมเจอเรอัลมาดริดวันอังคารนี้เนี่ยหงส์แดงต้องเล่นโดยไม่มีสามคนนี้แน่นอน ส่วนเกมเจอแมนซีเนี่ยยังต้องมาลุ้นอีซัคนะที่พอมีหวัง ส่วนฟริมปงอลิซอนเนี่ยพักยาวไปเลยจ้า โอ้ยเจอราชันชุดขาวก็หนักพอแล้ว นี่ยังมาขาดตัวหลักอีกน่าเป็นห่วงจริงๆนะครับ คืนนี้เนี่ยมีแมตช์ห้ามพลาดเลย เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มที่โคตรเดือด ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เจอกับเรอัลมาดริดตอนตีสามบ้านเรา มันคือการรีแมตช์เลยนะเนี่ย เพราะปีก่อนเจอกันที่สนามนี้ หงส์เคยชนะมาแล้ว สองต่อศูนย์ สภาพความพร้อมของลิเวอร์พูลเนี่ยข่าวดีคือเพิ่งเปิดบ้านชนะวิลล่ามาได้ สองต่อศูนย์ คืนฟอร์มได้บ้าง ได้กราเฟนแบร์กที่หายเจ็บข้อเท้าและเคอร์ติสโจนกลับมาซ้อมแล้ว คาดว่าโค้ชสล็อตเนี่ยน่าจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมๆที่พักไว้เมื่อสุดสัปดาห์อย่างเวียสกับเคอร์เคส ซึ่งก็น่าจะพร้อมกลับมาลงได้ ตัวเก่าอย่างแม็กอลิสเตอร์กับโรเบอร์สันเนี่ยน่าจะยืนเป็นตัวหลักก่อน คาดการ line-up ของลิเวอร์พูลในคืนนี้เนี่ยจะมีมามาดัชวิลลี่ลงเป็นผู้รักษาประตู แบ็คขวาเป็นแบดลี่ แบ็คซ้ายคือโรเบอร์สัน ส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นโกนาเต้และฟานไดนะ ตัดมาที่แผงกลางเนี่ยมีไลอันกาเฟนแบก แม็กอลิสเตอร์ และโซโบสไล ส่วนชุดหน้าน่าจะมีซาร่ากักโปและเอกิติเก้นะ ส่วนสภาพความพร้อมของเรอัลมาดริดเนี่ย ซาบีอลอนโซพามาดริดฟอร์มดีต่อเนื่องมาเลย แต่ตัวเจ็บเพียบเหมือนกัน มีกาบาคาว โรดิโก้ อาราบ้า และมาซินตัวโน่เนี่ยเจ็บมานะ ตัวที่ต้องลุ้นเนี่ยคือเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเด็กเก่าหงก็มาด้วย แต่ร่างกายไม่พร้อม คาดว่าจะคงได้นั่งสำรองไปก่อน การจัดทัพเนี่ยต้องใช้บันเบเด้ยืนแบ็คขวาแก้ขัดไปก่อน แดนกลางใช้กามาวิงก้าเนี่ยคู่ชูอาเมนี่แน่นอน ตัวรุกเนี่ยโคตรดุ มีทั้งเอ็มบัปเป้ฟอร์มร้อนฉ่าเลยยิง ห้า ลูกจาก สาม นัดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเฟสนี้ จะประสานงานกับเบลลิงแฮม เวนิซิอุสจูเนียร์และกือแล Line up ที่คาดเนี่ย กูตัวลงเป็นผู้รักษาประตู มีบาลเบเด้ มิลิเตา เฮาเซน กาเลลัส ชูอาเมนี่ กามาวิงกา กือแล เบลลิงแฮม และวินิซิอุส มีเอ็มบัปเป้อีกคน สรุปความเป็นไปได้ของเกมเนี่ย นักวิเคราะห์มองว่าชัยชนะเหนือวิลล่ามันยังไม่พอ แต่ที่จะบอกว่าหงส์กลับมาแกร่งแล้วเนี่ย มันต้องเจอกับมาดริดยุคโค้ชอลอนโซ่ที่ฟอร์มดีไม่มีแผ่วเนี่ย โมเมนตัมน่าจะอยู่ทางเรอัลมาดริดมากกว่า ถึงแม้จะมาเยือนแต่ก็มีลุ้นถึงสามแต้มเลยนะ ผลที่คาดไว้จากกูรูต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าลิเวอร์พูลน่าจะแพ้ไปประมาณหนึ่งประตูต่อสองนั่นเอง เพื่อนๆล่ะคิดยังไงคอมเมนต์บอกทีนะผลสกอร์ ข่าวถัดมาเนี่ยมีเรื่องให้ลุ้นอีกแล้ว คือมันเกี่ยวกับเกมใหญ่ลิเวอร์พูลเจอกับเรอัลมาดริดในคืนนี้นี่แหละ หงส์แดงจะหยุดเอ็มบัปเป้ยังไง ไลอันกราเฟนแบร์กกองกลางลิเวอร์พูลที่เพิ่งจะยิงประตูสวยๆในเกมชนะวิลล่ามา ออกมาให้สัมภาษณ์แบบมั่นใจเลย เขาบอกว่าหงส์แดงเนี่ยมีแผนรับมือกับคิลิยันเอ็มบัปเป้แน่นอน ดาวยิงฟอร์มโคตรฮอตของเรอัลมาดริดเนี่ย แกก็น่าจะรู้ว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยนะฟอร์มโหดสุดๆ ยิงไป สิบเก้า ประตูแล้วซีซั่นนี้ ห้า ประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเฟสนี้ โคตรอันตราย แต่กราเฟนแบร์กบอกว่าเขาจะไปคุยกับอีบูโกนาเต้กองหลังของเรานี่แหละ เพราะโกนาเต้เนี่ยรู้จักเอ็มบัปเป้ดี เป็นเพื่อนร่วมทีมชาติฝรั่งเศสกัน สรุปคือแม้จะรู้ว่ามันไม่ง่ายแต่เขามั่นใจว่าทีมจะพยายามหยุดจอมถล่มประตูคนนี้ได้แน่นอน พูดถึงเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยก็มีอีกเรื่องที่กราเฟนแบร์กพูดถึงก็คือเทรนต์ที่ย้ายไปเรอัลมาดริดน่ะกราเฟนแบร์กบอกว่าไม่รู้แฟนบอลจะต้อนรับเทรนต์ยังไงที่แอนฟิลด์เพราะว่าเป็นเด็กเก่า แต่สำหรับเขาเองเนี่ยเทรนต์ยังเป็นเพื่อนที่ดีอยู่ไม่มีข้อความอะไรจะฝากไปถึงเพื่อน แค่เจอกันในสนามก็พอ สรุปง่ายๆคือลิเวอร์พูลเตรียมแผนหยุดเอ็มบัปเป้แล้วนะ โดยมีโกนาเต้เนี่ยเป็นกุญแจสำคัญ ส่วนเทรนต์ก็จะกลับบ้านเก่าในฐานะคู่แข่ง คืนนี้มันต้องเดือดแน่ๆ อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยพูดถึงเกมใหญ่สองนัดติดเลย คืออย่างนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่งจะหลุดจากช่วงวิกฤตที่แพ้รัวๆมาได้ จากการชนะวิลล่าสองประตูต่อศูนย์ แต่มันมีโปรแกรมโคตรหนักรออยู่ในคืนนี้ คือเจอเรอัลมาดริดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก วันอาทิตย์เนี่ยต้องไปเยือนแมนซิตี้ในพรีเมียร์ลีกอีก สล็อตตัดสินใจเรื่องการจัดทีมยังไงเหรอ นักข่าวก็เลยถามว่าโค้ชจะจัดตัวเจอเรอัลมาดริดยังไง โดยคิดเผื่อเกมแมนซีด้วยหรือเปล่าในวันอาทิตย์นี้ คำตอบของสล็อตคือไม่เลย เขาบอกว่าเขาไม่คิดสนใจเรื่องรายชื่อตัวจริงในวันอาทิตย์เลย เหตุผลก็เพราะว่ามันมีเวลาพักสี่วันคั่นกลางระหว่างสองเกมนี้ ซึ่งถือว่าเยอะพอสมควร เปรียบเทียบคือปกติทีมเราเจอโปรแกรมเตะทุกสองวันบ่อยมากๆ แต่ครั้งนี้เนี่ยคู่แข่งมาดริดก็พักเท่าเรา เพราะสองทีมเตะยูฟ่ากลางสัปดาห์เหมือนกัน สรุปคือรายชื่อตัวจริงผู้เล่นในเกมจะเจอมาดริดเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับเกมที่จะเจอแมนซีแน่นอน เขาจะเน้นชนะมาดริดก่อนเป็นอันดับแรก และยังเสริมอีกว่ามาดริดปีนี้แตกต่างจากปีที่แล้วที่ลิเวอร์พูลเคยชนะมาสองประตูต่อศูนย์ ปีที่แล้วเนี่ยมาดริดมีตัวเจ็บเยอะ แต่ปีนี้ตัวหลักอยู่ครบ และน่าจะมีผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาอีกถึง สองสาม คน สล็อตเนี่ยยอมรับว่ามาดริดเป็นทีมที่ดีมากๆ และทำผลงานได้ดีตลอดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่เขาบอกว่าเราก็เป็นทีมที่ดีมากเช่นกัน สรุปง่ายๆคือโค้ชสล็อตบอกว่าเทหมดหน้าตักกับเกมเจอมาดริดคืนนี้ก่อนเลย ไม่กักตัวจริงไว้เจอแมนซีเพราะมีเวลาพักถึง สี่ วัน สู้ทั้งเต็มที่ทั้งสองเกม รอดูเลยนะคืนนี้ตีสามจะเป็นยังไง มีเรื่องเมาส์จากฝั่งเรอัลมาดริดก่อนเกมใหญ่คืนนี้มาฝาก คืออย่างที่รู้กันว่าคืนนี้เนี่ยหงส์จะเจอมาดริดในยูฟ่าที่แอนฟิลด์ ทำไมมาดริดเนี่ยถึงไม่ยอมมาซ้อมที่แอนฟิลด์รู้ไหม ปกติเวลาทีมไหนจะมาเยือนที่แอนฟิลด์เนี่ยเขาจะลงซ้อมเบาๆที่สนามจริงก่อนวันแข่งหนึ่งวัน เพื่อให้คุ้นเคยกับสนาม และสื่อจะได้ถ่ายรูปทำข่าว แต่มาดริดเนี่ยไม่ทำแบบนั้นนะครับ พวกเขาเลือกที่จะไม่ลงซ้อมที่แอนฟิลด์ก่อนเกม คนที่เฉลยเนี่ยก็ไม่ใช่ใครก็เป็นซาบี อลอนโซกุนซือมาดริดนี่เอง นั่นแหละออกมาให้เหตุผลว่า มันเป็นการตัดสินใจของผมเอง เพราะเราชอบซ้อมในสนามของเราเองมากกว่า เราไม่ต้องการถูกรอบล้อมด้วยกล้อง สองร้อย กว่าตัว โค้ชอลอนโซเนี่ยอยากให้ลูกทีมมีสมาธิเต็มที่กับการเตรียมตัว และไม่ต้องการให้สื่อเนี่ยเข้ามาวุ่นวาย ในการซ้อมครั้งสุดท้ายก็เลยเลือกซ้อมที่สนามบันเดบาบาส สนามซ้อมของมาดริดก่อนบินมาลิเวอร์พูลเลย แล้วค่อยมาแถลงข่าวตามระเบียบเฉยๆ อลอนโซเนี่ยมาคุมเรอัลมาดริดเนี่ยมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อดีตแบ็คขวาหงส์รวมอยู่ในทีมชุดนี้ด้วย แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะส่งลงเจอทีมเก่าไหม สรุปแล้วเนี่ยอลอนโซเนี่ยเน้นความเป็นส่วนตัวในการซ้อม เพื่อให้ลูกทีมโฟกัสกับเกมคืนนี้แบบสุดๆไปเลย ดูท่าทางจะเตรียมตัวมาดีมากๆเลยนะเนี่ย มีอัปเดตตลาดนักเตะมาให้ลุ้นอีกแล้ว รอบนี้เป็นเรื่องของมาร์เกอีกองหลังตัวเก่งทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซนี่แหละ โรมาโน่ยืนยันว่าเกอีไปแน่ กูรูคอนเฟิร์มเลย ฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ย คนที่มีวลีเด็ดว่า Here we go เนี่ย ออกมายืนยันเลยว่าเกฮีจะย้ายทีมแน่นอน แล้วเมื่อไหร่ล่ะ โรมาโน่เนี่ยก็พูดว่าน่าจะเกิดขึ้นในตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้เลย หรืออาจจะเป็นช่วงซัมเมอร์ปีหน้าก็เป็นได้ แล้วลิเวอร์พูลมีลุ้นแค่ไหน เคยเกือบได้แล้ว โรมาโน่บอกว่าเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลเคยเกือบได้ตัวเกอีมาแล้ว เขาเล่าว่าสองสโมสรเนี่ยตกลงค่าตัวกันได้แล้ว สามสิบห้า ล้านปอนด์ด้วย แต่ดีลมันล่มเพราะพาเลซหาตัวแทนไม่ทันในวันสุดท้ายของตลาดนั่นแหละ เสียดายมาก ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ยังเป็นหนึ่งในทีมจากพรีเมียร์ลีกที่ตามสถานการณ์ของเกฮีอยู่ใกล้ชิดนะ แต่ตอนนี้คู่แข่งเพียบเลย ไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลที่อยากได้ เพราะมียักษ์ใหญ่จากยุโรปเนี่ยรุมแย่งเพียบเลย สโมสรชั้นนำในสเปนก็ตามติดสถานการณ์นี้อยู่ บาเยิร์นมิวนิกก็สนใจมากๆ ถ้าเกิดอัลฟอนโซเดวิสย้ายออกไปแบบฟรีๆ เกฮีเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักในลิสต์ของบาเยิร์นเลย และเกฮีเราจะทำยังไง โรมาโน่บอกว่าเกฮีเนี่ยจะไม่รีบตัดสินใจในตอนนี้หรอก เขาจะขอประเมินทางเลือกทั้งหมดก่อนเลือกต้นสังกัดใหม่ ดีลนี้ถือเป็นดีลที่สำคัญมาก เพราะเขาเป็นที่ต้องการของทีมท็อปๆทั่วโลกเลย และอาจจะเป็นการย้ายทีมสำคัญที่จะส่งผลกระทบต่อตลาดกองหลังอื่นๆในยุโรปด้วยนะ สรุปคือลิเวอร์พูลมีโอกาสได้ตัวเกฮีมาเสริมหลังบ้านอยู่ แต่ก็ต้องแย่งชิงกับทีมระดับท็อปของสเปนและเยอรมันอย่างดุเดือดเลยล่ะ ลุ้นกันเหนื่อยแน่งานนี้ ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ ฝากกดติดตามเพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และเพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลอย่างนี้ทุกๆวัน ขอบคุณครับ